ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดลึกฮุนเซนย้ายรบพิเศษป่วนหนองหญ้าแก้ว การปรากฏตัวของผบ BHQ แฉบีบไทยเปิดด่าน เบี่ยงเบนส่งทองคำมหาศาล จากที่มวลชนกัมพูชาค่ะมีการใช้ความรุนแรงชลมุนประท้วงที่บ้านหนองหญ้าแก้ว โคกสูงจังหวัดสระแก้ว มีการยิงหนังสติ๊กทำร้ายเจ้าหน้าที่ค่ะ จนทำให้ตำรวจปราบปรามจราจรต้องมีการใช้แก๊สน้ำตา และก็กระสุนยางท่ามกลางการจับตาการเคลื่อนหน่วยรบพิเศษกับแผนร้ายของผู้นำกัมพูชาทั้งนี้ค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้มีการเปิดเผยถึงเหตุการณ์ว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีกองทัพบกได้รับรายงานจากกองกำลังบุรพากรณีฝ่ายกัมพูชาได้นำประชาชนและมวลชนประมาณ สองร้อย คนมาชุมนุมประท้วงการปฏิบัติของฝ่ายไทยระหว่างการวางเครื่องกีดขวางและลวดหีบเพลงเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาบริเวณบ้านหนองยาแก้วฝ่ายไทยได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้นำชุมชนและดำเนินการวางลวดหีบเพลงตามแผนปฏิบัติการแต่กลุ่มมวลชนกัมพูชายังคงแสดงการประท้วงอย่างต่อเนื่องต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจำเป็นจะต้องมีการใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางควบคุมสถานการณ์ส่งผลให้กลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนต้องมีการถอยห่างออกจากแนวปะทะเนื่องจากผลของแก๊สน้ำตาจนถึงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาฝ่ายไทยยังคงมีการดำเนินการเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนโดยการวางรั้วลวดหนามเพิ่มเติมและมีการใช้ยางรถยนต์ประกอบรวมถึงควบคุมการประท้วงด้วยการใช้แก๊สน้ำตากระสุนยางและเครื่อง แอล อาร์ เอ ดี คลื่นสัญญาณเสียงเพื่อสลายการชุมนุมของประชาชนกัมพูชาขณะที่ฝ่ายกัมพูชาค่ะก็เริ่มที่จะถอยออกจากพื้นที่และมีการตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ไทยเป็นระยะรวมทั้งมีการใช้ความรุนแรงโดยการขว้างปาท่อนไม้ก้อนหินและยิงหนังสติ๊กมายังฝั่งเจ้าหน้าที่ไทยจนทำให้มีเจ้าหน้าที่ค่ะได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้ค่ะกองทัพภาคที่หนึ่งได้มีการเปิดเผยด้วยว่าเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีจากภาพถ่ายทางอากาศตรวจพบขบวนรถจำนวนหกคันของฝ่ายกัมพูชาคาดว่าเป็นการเพิ่มเติมกำลังซึ่งเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาเริ่มทำการเปิดฉากรื้อรั้วลวดหนามและขว้างไม้ก้อนหินหนังสติ๊กทำให้ชุดควบคุมฝูงชนมีการใช้รถ แอล อาร์ เอ ดี แก๊สน้ำตาและกระสุนยางสลายการชุมนุมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีประชาชนกัมพูชามีการถอนตัวออกจากแนวปะทะและเจ้าหน้าที่ไทยก็มีการถอนตัวเหตุการณ์ทั่วไปกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยฝ่ายไทยยังคงมีการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาค่ะยังคงมีมวลชนบางส่วนที่ยังคงปักหลักดูสถานการณ์ในพื้นที่ ส่วนทางด้านในเพจ Facebook ค่ะของเดชานฤนาถก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงปฏิบัติการและแผนของผู้นำกัมพูชาในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งว่าฮุนเซนมันรู้ต่อให้รบให้เสียชีวิตก็ไม่สามารถเอาชนะแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ของกองทัพไทยได้เพราะปลอดคอร์รัปชันและไม่มีทางที่จะเจรจาเรื่องผลประโยชน์กันได้ดังนั้นการค่อยๆทิ้งฐานของทหารเขมรทางฝั่งชายแดนภาคที่สองของไทยทั้งหมดจะเป็นทหารบาร์บีคิวหรือว่า บี เอช คิว ที่ถูกส่งไปก่อนหน้านั้นและมีปัญหาเรื่องเงินเดือนที่ค้างจ่ายที่ดูเหมือนว่าทองคำจำนวนมากที่แอบถูกส่งเคลื่อนมาให้เขมรของกลุ่มขบวนการขายชาติจากฝั่งไทยจะพอที่จะทำให้ฮุนเซนต่อลมหายใจไปได้สักพักใหญ่แผนต่อไปของฮุนเซนคืออะไร หนึ่ง เคลื่อนย้ายทหารบาร์บีคิวทั้งหมดเข้ามาก่อกวนชายแดนภาคที่หนึ่งที่สามารถจะร่วมมือกับกลุ่มคนไทยขายชาติได้ง่ายที่สุดเพื่อร่วมกันสร้างสถานการณ์บีบให้รัฐบาลไทยรีบเปิดด่านชายแดนโดยเร็วที่สุด สอง ทิ้งทหารบ้านเอาไว้ตามมีตามเกิดในกองทัพภาคที่สองและคอยส่งเงินและเสบียงให้ก่อกวนทหารไทยไปเรื่อยๆเพราะเชื่อมั่นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่และผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยจะไม่กล้าเล่นยาแรงกับทหารเขมรในแนวหน้าเพราะว่าได้มีดีลลับที่จะเจรจาเรื่องผลประโยชน์พลังงานในอ่าวไทยเอาไว้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมฮุนเซนจึงเลือกเดินเกมแบบนี้ตอบเพื่อรักษาฐานอำนาจของตนเองเอาไว้และคอยสร้างภาพหลอกคนเขมรต่อไปว่าตระกูลฮุนยังคงมีความพยายามที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินเขมรเอาไว้ให้ได้ต่อไปแผนการของฮุนเซนคืออะไรแอบบุกรุกเข้ามาในดินแดนไทยที่ร่วมมือกับกลุ่มขบวนการขายชาติกับคนในพื้นที่ฝั่งไทยและสร้างภาพให้กองทัพภาคที่หนึ่งนำกำลังพลออกมาขับไล่ทหารเขมรกับคนเขมรที่ตั้งใจเข้ามาบุกรุกแผ่นดินไทยเพื่อเบี่ยงเบนในเรื่องของการส่งทองคำจำนวนมากมาช่วยเหลือเขมรและมีการแอบเปิดหลายด่านจากพวกขายชาติที่ชายแดนภาคที่หนึ่งยังคงมีการแอบส่งเสบียงไปช่วยเหลือคนเขมรมาตลอดที่ต่อลมหายใจให้คนเขมรสรุปคือปัญหาชายแดนภาคหนึ่งแก้ไขปัญหาเรื่องเขมรได้ยากเพราะมีกลุ่มคนไทยขายชาติที่ยังคอยแอบสนับสนุนเขมรอยู่มากนั่นเอง
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม